สวัสดีค่ะ พบกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้เป็นเมนูผลไม้แช่อิ่ม เราจะทำมะขามแช่อิ่มค่ะ มะขามแช่อิ่มนะคะ ก็ทำคล้ายๆมะม่วงแช่อิ่มเลยค่ะ ทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวตามมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของมะขามแช่อิ่มนะคะ ก็จะมีมะขามค่ะ เป็นมะขามเปรี้ยวนะคะ ถ้าใครมีเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์ก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าฝักใหญ่เนี่ยจะแกะง่ายกว่า อันนี้เป็นมะขามเปรี้ยวธรรมดานะคะ แบบที่เขาเอามาทำมะขามเปียกค่ะ เป็นมะขามเปรี้ยวฝักเล็กค่ะ แต่ว่าก็ต้องเลือกฝักที่แก่หน่อยนะคะ ถ้าอ่อนเนี่ยเม็ดมันจะยังอ่อนอยู่ เนื้อจะน้อย เวลาที่เราแกะเนี่ยก็จะทำให้มันบางนะคะ เวลากินก็จะกินไม่อร่อยค่ะ ต่อมาค่ะก็จะมีน้ำตาลทราย มีเกลือ สีผสมอาหารค่ะ เรามีสีเขียวแล้วก็สีเหลืองค่ะ มีปูนแดงค่ะสำหรับทำน้ำปูนใสค่ะ แล้วก็น้ำสะอาด ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็นำมะขามไปลวก ใช้เวลาลวกประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ แค่พอให้มะขามแกะเปลือกง่ายๆค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณ สิบห้า วินะคะ ไม่เกินนี้นะคะ ถ้าสุกเกินเนี่ยมะขามจะเละค่ะ ประมาณนี้ค่ะ พอแล้วค่ะ แล้วก็ตักพักไว้ในน้ำเย็นค่ะ คือแค่ให้เปลือกเขาเปลี่ยนเป็นสีเขียวขึ้นนิดนึงค่ะ พอปอกง่ายๆนะคะ หรือจะไม่ต้องลวกก็ได้นะ ถ้าใครขยันปอก ทำแบบนี้ค่ะ จนเสร็จเลยค่ะ ก็เดี๋ยวกลับมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ มะขามที่เราลวกน้ำร้อนเสร็จแล้วค่ะ แช่ในน้ำเย็นนะคะ เราลวกเพื่อที่จะได้แกะเปลือกง่ายๆนะคะ เราใช้เวลาลวกประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะ สังเกตที่สีก็ได้ค่ะ ตอนแรกจะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆใช่ไหมคะ มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มขึ้น แบบนี้ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะมาแกะเปลือกมะขามกันค่ะ เตรียมชามค่ะ ใส่น้ำ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เอาแค่ให้น้ำเค็ม เพราะว่าเราจะปอกเปลือกมะขาม แล้วก็เอามาแช่ในน้ำเกลือค่ะ เพื่อให้มะขามไม่ดำค่ะ คนให้เกลือละลายค่ะ จากนั้นก็จะมาปอกมะขามกันค่ะ เราจะมีมีดสองเล่มนะคะ ก็คือมีดเล่มเล็ก แล้วก็มีดสลักนะคะ หรือว่ามีดปอกเปลือกบางๆนะคะ มันจะปอกง่ายค่ะ แบบนี้ เดี๋ยวจะปอกให้ดูนะคะ เราก็จะตัดส่วนที่ปลายแหลมนะคะ ออกนิดนึง จากนั้นก็จะตัดส่วนที่เป็นลกของมะขามนะคะ ลกมะขามก็จะมีสามเส้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะได้ปอกเปลือกง่ายนะคะ มันก็จะเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ เรียกว่าลกมะขาม หรือว่าเส้นมะขามก็ได้ แล้วก็ดึงขึ้นอย่างนี้เลย นี่ค่ะ สามเส้น ฝักหนึ่งมันจะมีสามเส้นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ดึงออกปึ๊บ เราก็จะปอกตามรอยลกที่เราดึงไว้นะคะ ที่เป็นเส้นเนี่ยค่ะ เนี่ย สามเส้นแบบนี้เลย ใช้มีดอันเล็กนะคะ หรือว่ามีดแกะสลักค่ะ เป็นตัวช่วย ก็แกะเลยค่ะ นี่ค่ะ ใช้มือประคองนะคะ แล้วก็ค่อยๆปอกบางๆ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้มะขามแบบนี้ เห็นไหมว่าปอกง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าเราลดน้ำร้อนไว้แล้ว แล้วก็ปอกตามรอยลกที่เราดึงไว้อะค่ะ จากนั้นก็แช่ไว้ในน้ำเกลือนะคะ เพื่อที่มะขามจะได้ไม่ดำค่ะ เดี๋ยวเราจะปอกมะขามจนเสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ หลังจากที่เราปอกเปลือกมะขามเสร็จแล้วนะคะ เราก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ เราจะมาแช่น้ำเกลือหนึ่งคืนค่ะ โดยการเตรียมน้ำ แล้วก็ใส่เกลือลงไป คนให้เกลือละลายค่ะ มะขามที่เราแกะเปลือกแล้วนะคะ น้ำหนักประมาณสามกิโลค่ะ น้ำเราใช้สองลิตรนะคะ แล้วก็เกลือประมาณหนึ่งถุงค่ะ หรือว่าลองชิมดูก็ได้ค่ะ คือให้มันออกรสเค็มนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะดองมะขามค่ะ พอเกลือละลายดีแล้วค่ะ เราก็ใส่มะขามลงไปแช่เลย พยายามให้มะขามจมน้ำนะคะ มะขามจะค่อนข้างหนักอยู่แล้วค่ะ จมน้ำง่ายกว่ามะม่วงนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็หาพลาสติกมาแรปไว้ค่ะ สมมติว่าวันนี้เราแช่ไว้ตอนเย็นนะคะ พรุ่งนี้เย็นเราก็จะเทน้ำออกแล้วก็แช่น้ำปูนใสกันค่ะ พักไว้แบบนี้หนึ่งคืนค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ หลังจากที่เราแช่น้ำเกลือไว้แล้วหนึ่งคืนนะคะ จะเห็นว่ามะขามก็จะสีซีดลงค่ะ หรือว่าลองชิมก็ได้ค่ะ มะขามก็จะมีรสเค็มนิดๆนะคะ จากนั้นก็นำไปล้างน้ำเกลือออก เดี๋ยวจะนำมาแช่น้ำปูนใสกันค่ะ ล้างสักสองสามน้ำนะคะ ล้างน้ำเกลือออกนะคะ ประมาณสักสองสามน้ำค่ะ หรือว่าดูจนน้ำใสดีก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะแช่น้ำปูนใสอีกหนึ่งคืนค่ะ หรือว่าหนึ่งวันนะคะ เอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใสๆนะคะ เป็นปูนที่ใช้เคี้ยวหมากค่ะ เราก็เอาละลายน้ำนะคะ แล้วก็พักไว้หนึ่งคืนเหมือนกันค่ะ จนปูนลงไปนอนก้นด้านล่างค่ะ แล้วก็กรองใช้เฉพาะส่วนที่เป็นน้ำใสๆ ส่วนน้ำปูนที่เหลือนะคะ เราก็สามารถเติมน้ำแล้วก็คนคนคนให้ปูนกระจายตัวนะคะ จากนั้นก็ปิดฝากล่องพักไว้หนึ่งคืน ก็จะได้น้ำปูนใสไว้ใช้ต่อไปเรื่อยๆค่ะนี่ค่ะ ดูให้มะขามจมน้ำดีนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาพักไว้หนึ่งคืนค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เราจะต้มน้ำเชื่อมสำหรับทำมะขามแช่อิ่มค่ะ ต้มน้ำให้เดือดเลย ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ น้ำตาลทราย แปดขีดค่ะ อัตราส่วนเดี๋ยวจะวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายดีค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วค่ะ เราก็ปิดไฟได้เลย จากนั้นแยกน้ำเชื่อมเป็นสองหม้อนะคะ เท่าๆกันแบบนี้ค่ะ เราจะใส่สีผสมอาหารสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะคะ จะทำมะขามแช่อิ่มแบบสองสีเลยค่ะ หม้อนี้ใส่สีเขียวค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เขียวประมาณนี้ค่ะ พอละ จากนั้นก็พักน้ำเชื่อมไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นี่คือมะขามที่เราแช่น้ำปูนใสไว้แล้วค่ะหนึ่งคืน มะขามจะมีความกรอบขึ้นนะคะ แข็งเล็กน้อยค่ะ นำไปล้างน้ำให้สะอาดเลย สองสาม รอบค่ะ มะขามที่เราล้างน้ำปูนใสออกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาแยกใส่กล่องสองกล่องค่ะ พอเราแยกสองกล่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำไปแช่น้ำเชื่อมกันค่ะ เราพักน้ำเชื่อมจนเย็นสนิทนะคะ ค่อยเทใส่กล่องค่ะ โดยเราจะแยกออกเป็นสองสีนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ พักไว้ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ สองถึงสาม คืนนะคะ ระหว่างที่เราพักในตู้เย็นนะคะ เราก็ต้องหมั่นคนด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ให้น้ำเชื่อมเนี่ยทั่วถึงทุกฝักนะคะ มันจะมีบางฝักที่ลอยขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็ต้องหมั่นคนด้วยค่ะ คนสักวันละหนึ่งครั้งก็ได้ค่ะ พักไว้สองคืนนะคะ จนกว่าจะได้มะขามที่มีรสหวาน เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ อีก สองสาม วันค่ะ มะขามแช่อิ่มที่เราแช่น้ำเชื่อมไว้สองวันค่ะ ระหว่างที่แช่เนี่ยเราก็ต้องมาคนด้วยนะคะ เพื่อให้สีเขาสม่ำเสมอค่ะ พอเราเปิดกล่องนะคะ ก็ลองชิมรสชาติดูค่ะ ถ้าได้รสหวานตามชอบแล้วเราก็จะเทน้ำออกนะคะ เก็บเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อมะขามนะคะ ใส่กล่องปิดฝาไว้ หรือว่าหาโหลมาใส่ก็ได้ค่ะ แต่สำหรับคนที่แช่แล้วยังหวานไม่พอค่ะ ให้เทน้ำเชื่อมออก แล้วก็ต้มใส่น้ำตาลใหม่ค่ะ แล้วก็นำกลับมาแช่ใหม่ค่ะ ทำแบบนี้จนได้รสหวานตามชอบค่ะของเราแช่ไว้สองคืนค่ะ พอดีค่ะ รสชาตินี้แหละที่ต้องการ หลังจากนั้นเราก็จะเทออกค่ะ ใส่กระปุกเก็บไว้ มะขามแช่อิ่มเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เก็บใส่กระปุกไว้แบบนี้นะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ ไว้กินได้นานๆเลยค่ะ รสชาติของมะขามแช่อิ่มนะคะ ก็จะออกเปรี้ยวแล้วก็หวานค่ะ ใครที่ชอบทานนะคะ ก็ลองทำดูค่ะ ทำไม่ยากเลยค่ะ เป็นสูตรง่ายๆ จะทำไว้กินเองหรือว่าทำขายก็ได้ค่ะ แต่ที่เราเห็นขายอยู่ทั่วไปตามท้องตลาดก็จะเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์นะคะ ซึ่งจะมีเนื้อเยอะแล้วก็แกะง่ายค่ะ แต่มะขามเปรี้ยวบ้านเราเนี่ยฝักจะเล็กเนื้อน้อย แต่ว่ารสชาติก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ